รู้นะว่าแอบให้กำลังใจอยู่ แต่ว่าความรู้สึก ที่เป็นอยู่ตอนนี้ ถ้าคนที่เคยผ่านมาแล้วอะ จะเข้าใจมัน บางคนทำไมบอกว่า ไม่เก็บน้ำตาไว้ร้องให้พ่อให้แม่เวลาตาย วันนี้กูแม่งโคตรเข้าใจคำนั้นเลยเว้ย พ่อแม่ก็ส่วนพ่อแม่เหมือนเป็นความรู้สึกคนละฟีลนึกออกไหม คนที่เรารัก มันก็คนละฟีล กูแม่งไม่ได้เอะใจเลยนะเว้ยว่าทำไมเวลาคนเราอกหักบางคนถึงฆ่าตัวตาย รู้ปะ ความรักแม่งมีอิทธิพลกับชีวิตขนาดนี้เลย วันหนึ่งไม่มีเขาแล้วแบบ มันเหมือนขาดอะไรไป อีกนานมากกว่าจะทำใจได้ แม่งโคตรนานอะ เพราะอย่างนี้ไงกูถึงไม่อยากมีความรักอ่ะกูอยู่คนเดียวมาตั้งนานก็ดีแล้วเนาะ ใครแม่งไม่เป็นกูไม่รู้หรอก คนที่เขาผ่านตรงนั้นมาก่อนเขาจะเข้าใจเมย์ที่สุด แม่งเจ็บอ่ะเจ็บเหมือนจะขาดใจ แม่งโคตรทรมานเลยอ่ะเมื่อไหร่กูจะผ่านตรงนี้ไปได้เคยเป็นไหม คนที่มีความรัก คนที่มีแฟนอะ รักษาความรักดีๆนะ หาเวลาให้กันและกันบ้าง ทะเลาะกันแค่ไหนก็ห้ามลงไม้ลงมือ เลือกถนอมความรู้สึกคนที่เรารักมากกว่าคนอื่น อย่าประชดประชัน ทำทุกๆวันให้มันมีความสุขรู้ไหม ไม่ต้องห่วงนะ หายไปแค่2 วันเอง กลับไปทำใจแป๊บนึง เดี๋ยวจะกลับมาใหม่